ตั้งแต่มีลูกเนี่ยถามว่าหมดไปเท่าไหร่แล้ว อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อยู่ที่ 18,900 บาท
เดี๋ยวนะ ทำพวงมาลัยของรถเบนซ์คือถ้าเบนซ์จะรู้ว่าจะเป็นชุดแต่งมันคือ AMG
มันคือการลงทุน
ลงนะคุณแต่ทุนนะกู
พร้อมกัน
อุ่นนมเสร็จแล้วหิวยัง
กำลังหิวแต่ว่ายังได้อยู่
ได้อยู่นะ
ต้องบอกก่อนว่าลูกอ่ะจริงๆปกติต้องกิน3ชั่วโมงแต่บางครั้งนางก็กิน2ชั่วโมงแล้วแต่ความหิวของลูกเลยจ้ะ
ใช่ เปิดคลิปกันเองจ้ะ
พลอยเองค่ะ
พร้อมเองจ้ะ
ครับ
ระหว่างลูกรอกินนม
อ่ะ
มันมีหลายคนชอบถามอีแม่ว่าตั้งแต่มีลูกเนี่ยถามว่าหมดไปเท่าไหร่แล้ว
<laughs> หมดไปเท่าไหร่แล้วทั้งของที่จำเป็นและของไม่จำเป็น
ซึ่งเอางี้ก่อนคลิปนี้จะได้ไม่เกิดดราม่าของแต่ละครอบครัวคือการใช้สตางค์ในการซื้อของของแต่ละบ้านคงไม่เหมือนกันเนาะ
ลุงป้านา
นะฮะแต่ว่านี้เราจะได้เห็นเอาคร่าวๆผมจะไม่บอกราคา
แบบ
เต็มๆเป๊ะๆเลยละกันนะเอาเป็นราคาคร่าวๆจะได้เห็นว่าการมีลูกคนหนึ่งคือผมเชื่อว่าทุกคนอยากให้ลูกได้สิ่งดีๆอยู่แล้ว
ถูกต้อง
เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกได้เราก็จะเลือก
เรามาอยู่ตรงนี้แล้วนั่นก็คืออาณาจักรของพร้อมเองนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ข้างหลังก่อนเลยนั่นก็คือตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้านี่น่าจะเห็นกันไปหลายคลิปแล้วนะครับที่เมื่อกี้แม่บอกว่าใส่ครั้งเดียวคือไม่ใช่อะไรกว่าจะวนมาอีกรอบ มันตัวใหญ่เกินแล้ว
<laughs> ใส่ไม่ได้แล้วลูกโตไวมากจริง
ฟับ
พร้อม
คือมันเอาจริงโคตรเยอะเลยพลอยบ้าไปเนี่ย
ไม่มันเยอะมากแต่ก็ต้องบอกก่อนว่านี่คือซื้อแบบไซส์ใหญ่ไซส์ยาวแบบใส่ได้ยันแบบ5ขวบนะอย่ามาดราม่าแม่
มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยจำได้ว่าใครโอ้โหจำไม่ได้หรอกใครจำได้วะ
เราจำได้
พูดไปเล่นจริงเหรอ
ใช่
ทำไมจะจำได้
เหตุผลที่จำได้เพราะอะไรไหมเพราะว่าอีแม่เป็นคนซื้อไม้แขวนเสื้อลูกมีประมาณ200ตัว
โอ้ยอีบ้า
เบาๆเราตีกลมๆไปเลยว่า 100,000 บาทสำหรับตู้นี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีตั้งแต่ถูกถึงแพงใช่ไหมถ้าเฉลี่ยว่า200ตัว 100,000 ก็ตกตัวละ500ตีเฉลี่ยประมาณนี้แล้วกัน กลมๆ
กลมกลม
อ่ะอันนี้
โอ้โห
สรรพสิ่งนี่ถุงเท้าถามว่าลูกมีแค่2เท้าแต่ถุงเท้าแม่มีเยอะมาก
เหมือนแม่มันนะแม่มันรองเท้าเยอะมากเลยบ้าบอผ้าอะไรผ้ากันเปื้อนปะ
ผ้ากันน้ำลายกันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แล้วนี่สั่งทำเป็นชื่อพร้อมหมดเลย
ใช่
อันนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดอ่ะ
โอ้โห ตีว่ากี่ผืนวะเนี่ย50 ผืนนะ
50 50 15,000เมื่อกี้ 100,000นี่อีก
ตีว่า
15,000แล้วนะ ผ่านมาแป๊บเดียวรอไปแล้วแหละ110,000แล้วป่ะ115,000แล้วอะ พร้อม
115
เราไหมนะ
ก็ผมชื่อพร้อมอะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อสิ่งนี้ที่แม่บอกเลยว่ามันต้องมีนะในความรู้สึกแม่อะ
เกลียดคำว่าความรู้สึกแม่
เกลียดคำว่าความรู้สึกแม่
นี่ก็คือเปลไกว ของน้องพร้อม
คืออันนี้มี3อัน อันนี้มันเป็นแบบ อัตโนมัติที่น่าจะได้เห็นคลิปแล้วที่เราเปิดกล่องอันนี้กันคือแม่ซื้อมา
อันนี้ราคาซื้อมาตอนโปรโมชั่นนะอยู่ที่ 6,000 กว่าบาท
อันนี้6,000 กว่าบาท
ใช่ คุ้มมาก
อ่ะตัวที่2
แต่นี้เป็นแบรนด์ไทย
อันนี้เป็นแบบแมนนวลคือโยกเอง
แมนนวลโยกเอง แต่ข้อดีที่ชอบคือเขาเป็นล้อลากเห็นไหมบางทีไปกินข้าวก็สามารถลากลูกไปด้วยได้
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อยู่ที่ 18,900 บาท
เดี๋ยวนะ ออโต้ 6,000 มือจับมือไกวเอง 18,000 ตักกะคืออะไรวะ
อันนี้เหรอบอกเลยว่านี่ถ้าเห็นตอนคลิปที่เราซื้อของเตรียมตัวเบบีก็คือเราก็เห็นว่ามันอัตโนมัติแล้วมันดีอ่ะมันโยกแบบว้าวว้าว
อันสุดท้ายนี้เท่าไหร่
17,000
24,000 บวก 17,000 34,000 41,000อ่ะตีกลมๆอีก 40,000
40,000
นี่ผ่านไปแล้ว2 category ยังไม่ถึงครึ่งเลย
อ่ะไปต่อมุมนี้เป็นอาณาจักรของพร้อมอีกมุมหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเห็นบ่อยๆ
ฝั่งนี้ เราสลับที่กัน อันเนี้ยผมก็นึกว่ามันคือตุ๊กตาแบบก็ตุ๊กตาหมีอ่ะ มันคืออะไรนะ
Care Bear
Care Bear คืออะไรวะ
แบ็คพิงเขาถือถ่ายรูปนี่ฮิตมากขายดี
เนี่ยเยอะแยะประมาณนี้คือแม่ซื้อมาทั้งเซตเลย
หนอน
เซตเนี้ยมีประมาณ10 กว่าตัวป่ะ
ใช่ก็คือเราสั่งมาทั้งหมด4สีแต่ละไซส์เนี่ยก็คือมี4ชิ้นตีกลมๆอันนี้ตัวละพันเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยตัวละพันตัวเนี้ยตัวละ300นี่โปรโมชั่นนะตัวละ300อันนี้ก็เอาสัก300อ่ะ
อีกประมาณ 7,600 แล้วเนี่ยตุ๊กตาหมีเนี่ย
ใช่ตุ๊กตาหมี ไหนดูซิไหนดูซิอือหรือเปล่าฉี่หรือเปล่าป้าช่วยแกะด้วย
อะไรอะลูก เดี๋ยวนะ ปลาก็ของเต็มตัว
โอ้
ตุงๆแล้วแหละฉี่แล้วแหละไป
ตรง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 ไปเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้แล้วเดี๋ยวมารีวิวต่อนะครับโอเคครับโอเคครับ
เปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนผ้าอ้อมไป เดี๋ยวขอเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนนะครับในการเปลี่ยนผ้าอ้อมนะฮะนี่สิ่งที่เราต้องใช้ครับนี่ก่อนเลย
สำลีชุบน้ำต้มสุกนะคะเพื่อไม่มีสารระคายเคืองและเราสามารถบีบน้ำไหลผ่านล้างเขาได้แบบนี
ครับ โอ้้โอ้มันเย็นนะมันเย็นนะ
ใช่และเหตุผลที่เราไม่ใช้แบบทิชชู่เปียกนะเพราะว่ามันเสียดสีผิวเด็กก็อาจจะทำให้เขาระคายเคืองได้ค่ะ
เครื่องบางคนจะขึ้นเป็นผื่นเลยและที่สำคัญครับถ้าป้องกันก่อนอ่ะอันนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เลยครับนี่ฮะ นี่
นี่บีแพนเทน ointment
Bepanthen Ointment ครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องใช้เป็นประจำเพราะมันสามารถป้องกันดูแลผิวใต้ผ้าอ้อมได้ดีนะครับไม่มีสารระคายเคืองแล้วก็ใช้ได้ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนผ้าอ้อมเลย
เห็นป๊าคุยแล้วยิ้มเลยดูดิ
ยิ้มเหรอยิ้มเหรอ ยิ้มเหรอมันไม่มีสารระคายเคืองเลยลูกนี่ บีแพนเทน Ointment จะช่วยหนูซ่อมแซมและบำรุงผิวด้วยลูกรู้เปล่าและสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่มีอันตรายนะครับแล้วก็สำหรับวิธีการทาเดี๋ยวผมจะให้คุณแม่ทาให้ดูทาคือเหมือนทาครีมเลยอ่ะแม่ทาแม่ทา
ฮะ วิธีการทาก็ทาเหมือนโลชั่นทั่วไปนะคะทุกคนทาให้ทั่วๆเลยเพราะมันจะเป็นการเคลือบผิว baby นะไม่ให้แบบว่าโดนฉี่โดนอึอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วผิวเขาก็จะชุ่มชื่น
ที่สำคัญคือหลอดเป็นแบบนี้นะฮะนี่ B Pantene Ointment ฝามันก็จะเป็นฝาปิดอย่างนี้ สะอาดครับพกพาสะดวกมากคุณพ่อคุณแม่ต้องมีเอาไว้อันนี้คือของที่เป็น must have item เลยนะฮะต้องมีเวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมทุกครั้งเลย
ของมันต้อง
โอเคยังไปรีวิวของต่อยัง
รีวิวต่อไหมคะ
ไปแล้วนะ
ทำนะ
เห็นไหมสบายแล้วไม่ระคายเคืองลูกผื่นผ้าอ้อมหนูก็ไม่เป็นหนูสบายใจได้
ที่คนพูดว่าผื่นผ้าอ้อมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เกิดจากผ้าอ้อมนะบีมันเกิดจากปัสสาวะอุจจาระที่แบบว่าระคายเคืองผิวเขาทำให้ก้นเขาแดงและการที่ใช้
ใช่
Bepanthen Ointment เนี่ยก็ช่วยได้ดีเลยค่ะ
แล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับตอนนี้ B Pantene ก็มี B Pantene Mom Class นะครับสามารถไปดูทริคต่างๆในการเลี้ยงลูกได้นะครับตามลิงก์นี้ไปเลย อ่ะมาดูต่อ
อ่ะ
เก้าอี้ฝึกนั่งอันนี้คือมันมีเข็มขัดเอาไว้รัดเขาเพื่อเป็นการฝึกนั่งได้จะนั่งจะเอนอะไรได้หมดแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่แม่เพิ่งซื้อมาอีกหนึ่งอย่าง
เข็มขัดรัด ถูกต้อง เออ
กล้องอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวทำให้ดู
เออ
นี่ต่อจ้ำเฮ้ย
ไอเออ
เฮ้ยไอ้ยา ราคาลูกเริ่มหิวแล้วอันนี้เท่าไหร่
อ่ะ อันนี้ตีว่า 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าอ่ะ
อันนี้ 13,000 <laughs> รวมโต๊ะอาหารทั้งเซตไม่ใช่มีแค่นี้มันมี
บางครั้งเธอไร้สาระมากนะ
บีมันไม่ใช่สาระ
2,000 กับ 13,000 อีก 15,000จริงๆแล้วเอางี้แล้วกันเนื่องจากว่าลูกเริ่มหิวแล้วนะครับอันนี้คลิปนี้เราจะให้ดูมูลค่าไม่ใช่เป็นการมาโอ้อวดว่าเราซื้อของไปแพงขนาดไหนคือจริงๆแล้วไม่มีใครอยากซื้อของแพงหรอกเอางี้ท่านเดี๋ยวการจะข้ามไปสุดท้ายเลยแล้วกันเพราะตอนแรกจริงๆอยากจะให้ดูพวกที่นอนต่างๆแต่ว่าที่นอนจริงๆของเด็กอ่ะ
เออ
มันมีราคาแพงนะมันคือเราใช้ชีวิตกับการนอนการพักผ่อนเพื่อให้เรามีแรงเพราะฉะนั้นเราก็อยากลงทุนกับสุขภาพทำให้อยากหลับสบายลูกเหมือนกันในการซื้อที่นอนให้กับลูกเนี่ยมีที่นอนกี่อันโดยคร่าวๆแล้วตอนนี้
มีประมาณ6 อันอะ
6 อันแต่ส่วนใหญ่คือจะมีคนเขาให้มาซื้อมาให้คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาตีว่า10,000 อ่ะไปอีก10,000สำหรับที่นอนลูก
ใช่ อ่ะ ใช่
เราขอข้ามไปสุดท้ายเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องป้อนนมลูกและ
อืม
รถเข็นพาไปดูหน้าบ้านแป๊บเดียวเดี๋ยวให้ลูกมากินนมละ
แม่
ไล่มาคันแรกเลยนะฮะนี่อันนี้คือที่เราเห็นที่เราไปโรงพยาบาลป่ะ
ล่าสุดใช่ตอนเช็ค
คันนี้เท่าไหร่นะ
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ18,000
อ๋อหมื่น คันนี้18,000แต่ว่าเขาจะมีคาร์ซีทแยกมาให้คือคาร์ซีทก็แพงเหมือนกันอีก10,000 กว่าบาทอะ
อ่าตีกลมๆ 30,000
ตีว่าอันเนี้ยก็ โอ้ 30,000 เนี่ย30,000คันแรกนี่คือรถเข็นเด็กล่าสุด
อ๋อตี 30,000 ไหนโชว์ไปสิ คือวัสดุอุปกรณ์เนี่ยคือเขาทำมาจากเหมือนที่ทำรถเบนซ์เลย เออ
มันเป็นหนังที่เราใช้ทำพวงมาลัย
อ่า
ของรถเบนซ์ ของตรงของแต่งนี่ล้ออลลอยอย่างนี้ คือถ้าเบนซ์จะรู้ว่าจะเป็นชุดแต่งมันคือ AMG แต่อันนี้สิ่งที่อีพ่อไม่รู้คือราคา
อ่ะจะบอกราคาไปเลยตรงนี้จะด่าอีแม่แม่ก็ยอมเพราะว่าครั้งหนึ่งเนาะก็อยากให้มีให้ลูกได้ใช้แล้วแม่ก็จะได้ถือเกรด
ไม่ต้องเกินพูดราคา
เอาละ <laughs> 80,000กว่าเฉพาะอันนี้เซตนี้แต่เขามีตะกร้าอีกเซตหนึ่งรวมเป็นเบ็ดเสร็จอ่ะ100,000ถ้วนๆ100,000 บาท
เธอแสนนึงดาวรถได้เลยนะรถยนต์น่ะ
ก็นี่ก็รถของลูกบีใช้ได้ยันโตมันคือการลงทุน
มันคือการลงทุน
ลงอะคุณแต่ทุนนะกู
แต่ทุนนะกู
นี่อันนี้คันที่3
อ่า
อันนี้คือเราก็ใช้อีกหนึ่งคันเหมือนกันเนื่องจากว่าคือบ้านนี้ก็มีรถ 3-4 คันเราก็จะไว้ในรถทุกคันเพื่อความสะดวกสบายจะได้ไม่ต้องย้ายของไปย้ายของมาอันนี้มันเท่าไหร่นะพลอย
อืม เราซื้อตอนโปรโมชั่น 29,900 บาท
อีก30,000
ใช่
รถ3คันเนี่ย30,000 30,000หรือ100,000 160,000กันนะ
ใช่
ใช่
อันนี้ของทั้งหมดก็คือถือว่าเป็นของที่ได้มาโดยสิเนหา
อืม เสน่หา
<laughs> เอางี้เลยกันนี่คือราคาทั้งหมดที่เราใช้ไปเท่าที่คุณได้เห็นในคลิปนี้เท่านั้น ย้ำอีกหนึ่งครั้งนี่ไม่ใช่การมาโอ้อวดกันว่าแบบเอ้ยทำไมของสิ้นเปลืองนู่นนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับไม่ว่าคุณจะมีของอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องดูแลลูกให้ดีในทุกๆอิริยาบถการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยอย่างผ้าอ้อมเนี่ยก็คือเราต้องเปลี่ยนเขาบ่อยอยู่แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าต้องการให้ผิวของเขาไม่ระคายเคืองจากผื่นผ้าอ้อมนี่ฮะ
เออ
อีกหนึ่งครั้งเลย B Pantene Ointment นะครับป้องกันการระคายเคืองนะครับผิวของเขาจะได้ไม่สัมผัสโดยตรงกับปัสสาวะและอุจจาระเพราะฉะนั้นจะสามารถทาได้บ่อยเท่าที่ต้องการทุกครั้งที่เปลี่ยนผ้าอ้อมก็ได้ทาก็เหมือนทาครีมเลยนะครับอันนี้คือเราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับจะได้ทำให้เขารู้สึกว่ามันสบายทุกครั้งเวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมจะได้ไม่รู้สึกว่าแบบโอ๊ยไม่เอาอะไม่อยากเปลี่ยนแล้วอะไรประมาณนี้
ใช่
นะชีวิตเราก็จะมีความสุขบายครับกันเองฮะ
พอเองครับและพ่อเมมครับบาย